สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re ไอ ดี แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re ไอ ดี หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
สวัสดีครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม Divine Generals Samkok เกมมือถือสามก๊กแนว Idle RPG จัดทีมต่อสู้ภาคใหม่ เปิดใหม่ของทางค่าย X เซเว่น Game เล่นได้ทั้ง iOS และ Android ครับสำหรับผู้เล่นใหม่ X เซเว่น Game แจกคูปองบัตรเติมเงินฟรี หกร้อยสี่สิบแปด หยวนหรือประมาณ สามพัน บาทไทยนะครับ แจกทุกวันนะ แล้วก็แจก gift code รับไอเทมเพียบครับผม อ่าโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบหลักๆภายในตัวเกมและระบบ gameplay ครับสำหรับสามก๊กเวอร์ชันนี้ผมก็จะเป็นแนว Idle RPG นะครับผมก็จะมีรางวัล Idle ให้เรากดรับเนาะตรงรูปมาตรงนี้ครับสำหรับรางวัล Idle นะผมมันจะสูงสุดอยู่ที่ แปดถึงสิบ ชั่วโมงนะทุกคนนะมันก็จะบอทพวกทรัพยากรต่างๆให้เราเนาะอ่าได้รับ อี พี แล้วนะครับอ่าแล้วก็เกมนี้เราจะเล่นผ่านบทต่างๆของเนื้อเรื่องสามก๊กเนาะอย่างเช่นของผมอยู่ที่บทที่หนึ่งด่านสามสิบนะครับผมให้เรากดมาที่ Challenge กลางหน้าจอตรงนี้ครับ เกมนี้เราสามารถจัดทีมต่อสู้ได้สูงสุด ห้า ตัวละครนะครับผมตัวละครก็จะมาจากสามก๊กทั้งหมดเลยเนาะอ่าก็จะแบ่งเป็นก๊กนะครับผมอ่าอุ้ยก๊กจกก๊กง่อก๊กวีรบุรุษอ่าแล้วก็ฝ่ายมารนะทุกคนอ่าแล้วก็เป็นก๊กพิเศษเนาะตรงนี้นะครับผมนะแล้วก็สายของตัวละครก็จะมีสายแท้งสายโจมตีกายภาพ สายโจมตีเวท แล้วก็สาย support นะครับทุกคนนะอ่าแล้วก็จะมีโบนัสก๊กนะทุกคนอ่ะอย่างเช่น ผมเล่นเป็นจกก๊กเนาะอ่ะก๊กสีเขียวนะนะครับมันก็จะบวกค่า เอ ที เค เอช พี อะไรพวกนี้ให้เรานะทุกคนนะถ้าเราจัดก๊กเดียวกันลงห้าตัวละครเนาะแล้วก็จะมีระบบแพ้ทางชนะทางของก๊กต่างๆนะครับทุกคนนะอันนี้ผมเล่นเป็นจกก๊กเนาะห้าตัวละครเลยนะมีครบนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นจูล่งเตียวหุยนะครับอ่ากวนอูม้าเฉียวนะครับแล้วก็เล่าปี่นะครับผมนะอ่าครบทีมเลยนะครับ หลักๆของจกก๊กเนาะอ่าแล้วก็จะมีระบบการแนะนำการจัดทีมเนาะอ่าแล้วก็ระบบอาวุธพิเศษนะทุกคนนะอาวุธพิเศษมันจะช่วยเราโจมตีเนาะเราสามารถใส่ได้สามอาวุธเลยนะทุกคนนะอ่า สำหรับอาวุธพิเศษนะทุกคนแนะนำให้ใช้คูปองบัตรเติมเงินฟรีซื้อได้เลยเนาะนะครับโอเคครับผมจัดทีมเสร็จก็กดต่อสู้ตรงนี้ได้เลยครับ สำหรับระบบต่อสู้มันก็จะต่อสู้อัตโนมัตินะมีเร่งความเร็วสูงสุดที่คูณสามนะครับผมนะ กราฟิกโคตรดีผมบอกเลยนะเปิดใหม่ของ X เจ็ด Game ครับ นี่ เป็นไงครับผมกราฟิกสวยงามครับ นี่เห็นไหมครับ skill ของอาวุธพิเศษเนาะพอชนะก็จะรับ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ทรัพยากรต่างๆนะ เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งด่านครับ กวนอูก็จะเป็นตัว buff นะทุกคนนะ ไม่มี buff เอ ที เค นะครับให้กับเพื่อนร่วมทีมเลยนะ นี่เตียวฮุยครับ มาเชียวครับผม บอกเลยครับผมใครที่อยากจะเล่นสามก๊กภาคใหม่นะแนะนำเกมนี้เลยครับผมนะ อ่านะครับชนะแล้วเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของระบบ อ่า ไต่หอคอยนะครับผมนะอันนี้ก็จะไต่หอคอยเนาะไต่หอคอยนะครับผมนะก็จะเหมือนเกม Idle อาร์ พี จี อ่า Idle อาร์ พี จี ทั่วไปนะทุกคนนะอืมก็มีการไต่หอคอยจะอันดับอะไรพวกนี้เนาะ สามารถกดเร่งความเร็วคูณสามได้เลยครับผมนะกดข้ามก็ได้ครับ อืมนี่ ภาพสวยจัดครับผม เรียบร้อยนะครับเนี่ย มีจะอันดับเนาะเนี่ยจะอันดับนะครับรับของรางวัลผ่านด่านอะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของระบบ อ่า ดันเจียนประจำวันเนาะการฟาร์มหาทรัพยากรต่างๆไม่ว่าจะเป็นทองอ่า อี พี หินเลื่อนขั้นเศษตัวละครอะไรพวกนี้เนาะสามารถฟาร์มหาได้ในส่วนนี้เลยครับ อ่าแล้วก็ จะเป็นตัวละคร อ่าต่างๆภายในเกมเนาะก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด อ่าหกก๊กเนาะอ่าวุยก๊กจกก๊ก งอกก๊กวีรบุรุษอ่าฝ่ายมารแล้วก็ก๊กพิเศษนะทุกคนนะตัวละครก็จะมีอยู่สี่สายเนาะอ่าสายโจมตีกายภาพสายโจมตีเวทสายแท้งแล้วก็สาย support นะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาดูตัวละคร ที่มีทั้งหมดภายในเกมครับผม ภายในเกมเดี๋ยวพาไปดูในอัลบั้มนะครับ อืมอัลบั้มมันน่าจะดูอ่านี่ครับผมอัลบั้มเนาะ อ่า ก็จะเป็นในส่วนของฝ่ายมารเนาะอ่านะครับนี่ นี่ลิโป้ครับผมอันนี้เป็นร่างมารนะ อันนี้ ไม่แน่ใจว่าโจโฉหรือเปล่านะ มีหลายตัวจัดครับผมนี่ กวนอูนะครับร่างเทพก็มาครับผม อ่าลองลงมาก็จะเป็นพวกตัวละครดังๆเนาะอ่าโคงเบ้งอะไรพวกนี้นะ นะครับทุกคนเนี่ย ขงเบ้งเนี่ยกวนอูจะมีหลายเวอร์ชันนะสำหรับ อ่าภาคนี้นะทุกคนนะเนี่ยอันนี้เวอร์ชัน อ่าฝ่ายมารเนาะ นะครับมีหลาย ตัวนะครับผมนะจูล่งนะครับเนี่ย นี้ อ่า อะไรนะที่ยิงธนูนะของจกก๊กนะครับ โอโตนะครับเนี่ย นี่ครับ หลายตัวนะครับผมนะ นี่ครับเล่าปีกวนอูนะครับอันนี้ผมมีแล้วนะ ได้รับฟรีจากกิจกรรมมันแจกเนาะ อืม นี่โจโฉเนาะอันนี้ยังไม่เป็นร่างเทพนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูระบบ อัปเกรดตัวละครครับผม สำหรับระบบอัปเกรดตัวละครก็จะบอกรายละเอียดต่างๆของตัวละครเนาะอยู่ก๊กไหนสายอะไรอย่างเช่นจูล่งอยู่จกก๊ก สายโจมตีกายภาพเนาะ มีสี่ skill นะครับสามารถกด up level ได้นะครับ นี่ ตันแล้วนะครับผมเราต้องอัพตัวละครในทีมอีกห้าตัวนะถึงจะอัพได้นะครับแล้วก็ใส่ อุปกรณ์อาวุธต่างๆนะครับผมเนาะ การอัพดาวนะครับเราจะขึ้นหกดาวก็ ถ้าเราอยากจะขึ้นหกดาวนะครับผมก็หาตัวซ้ำมาหนึ่งตัวนะแล้วก็ หา ฝ่ายเดียวกันมานะครับผมนะสี่ตัวนะห้าดาวนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของระบบการใส่เครื่องรางอาวุธเทพอะไรพวกนี้นะ อ่า แนะนำผมให้อัพตัวละคร ทั้งห้าตัวที่เราจัดลงทีมนะครับผมอืม แล้วก็จะมีในส่วนของอ่าระบบ Arena พี พี ก็มีเหมือนกันนะครับผมนะ Arena พี พี ก็มีนะ อันนี้เป็นอาวุธเทพนะอ่า ก็จะเป็นกาชาปองเนาะกาชาปองก็จะมีอยู่สามตู้นะผมตู้แรกจะเป็นตู้ในการ เลือกก๊กได้นะเราจะให้มันออกตัวละครก๊กไหนก็กดเลือกได้เลยนะครับผมเนี่ย อ่าตู้ถัดมาก็จะเป็นตู้ อ่าขั้นสูงนะมีโอกาสออกตัวละครสองดาวถึงห้าดาวนะผมนะอ่าแนะนำให้เปิดตู้นี้นะผมมันการันตีอยู่ที่ ไม่แน่ใจว่าหนึ่งร้อยโลหรือว่าแปดสิบโลนะครับทุกคนนะแนะนำให้เปิดหาตัวละครที่มีสี่ skill จะเก่งมากนะผมขออนุญาตเปิดหนึ่งร้อยใบเลยแล้วกันเนาะ ไป เฮ้ยโอ้โหโจโฉมาเลยครับผม เฮ้ย หวานเจี๊ยบครับแบบนี้ อ่าอยากจะย้ายไปเล่นวุยก๊กอยู่นะ อืมนี่กวนอูก็มาครับผมตัวซ้ำเนาะ เตียวมุยมาโอ้โห นี่ไม่เกลือนะทุกคนนะเนี่ยพอเราสุ่มครบนะครับ หนึ่งร้อยครั้งก็มันก็จะเปิดให้เราเลือกตัวละครที่เราจะปรารถนาเนาะนะครับ แบบเลทในการออกนั่นเองนะครับผมนะ ตู้ที่สามตู้นี้จะเป็นตู้เชิญเพื่อนนะทุกคนนะอืม อ่าเรามาเล่นดูครับผมนะสำหรับคูปองบัตรเติมเงินฟรีที่ผมเราสามารถกดรับได้ที่ตรงนี้เห็นไหมครับที่เขียนว่าหกร้อยสี่สิบแปดตรงนี้คูปองนะกดรับได้ทุกวันเลยนะตรงนี้นะครับอ่าสามารถ ใช้ในการ ซื้อแพ็คเติมเงินได้ทุกแพ็คนะครับอ่าผมขออนุญาตสอนวิธีการใช้คูปองเติมเงินนะครับผมให้เราเลือกแพ็คต้องการที่จะเติมได้เนาะอย่างเช่นผมจะเติมแพ็คนี้นะหกสิบแปดหยวนนะกดติ๊กเข้าไปนะครับให้เรากดมาที่ปุ่มสีฟ้าซ้ายมือตรงนี้ครับเห็นไหมครับอันนี้จะเป็น คูปองที่ผมเหลือนะผมเหลืออยู่สี่ร้อยสี่สิบหกนะอ่ากดใช้ครับเรียบร้อยครับ แค่นี้เองนะครับผมนะในการใช้คูปอง แล้วก็ใน เอ็กซ์ เซเว่น Game ก็จะมีฟังก์ชันต่างๆเราใช้นะไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันการแปลภาษาเพิ่มความเร็วเกมนะครับอ่า Booster วี พี เอ็น คลิกอัตโนมัติโคลนเกมภาพซ้อมภาพอะไรพวกนี้นะ สามารถใช้ได้นะครับผมแล้วก็ เกม Divine General Samkok ผมก็จะแจก gift code เนาะให้เรามาที่รูปโปรไฟล์ครับมาที่ตรงนี้คำสั่งซ้ายมือตรงนี้นะครับ โค้ดหาได้จากไหนนี่เลย สวัสดิการรหัสของขวัญที่ถูกอ้างสิทธิ์ครับเนี่ยตรงนี้นะครับอ่าหนึ่ง ไอ ดี ใส่ได้แค่หนึ่งครั้งนะครับผมนะ อันนี้ผมใส่ไปแล้วเนาะนะครับอ่าตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับก็กดการป้อนข้อมูลที่สะดวกเนี่ยเห็นไหมครับก็กดคัดลอกกดวางที่ช่องตรงนี้ได้เลยครับแล้วก็กดเติมโค้ดตรงนี้อันนี้ผมเติมไปแล้วนะครับอ่าลองมาเล่นดูครับผมสำหรับเกมสามก๊กภาคใหม่เนาะอ่า Divine General Samkok นะครับผมเป็นเกมมือถือสามก๊กแนว Idle RPG จัดทีมต่อสู้ภาคใหม่ของทางค่าย X เจ็ด Game ครับผมแจกคูปองบัตรเติมเงินฟรี สามพัน บาททุกวันครับอ่าตัวเกมยังไม่มีภาษาไทยนะทุกคนนะในอนาคตจะอัปเดตเข้ามานะครับผมลองมาเล่นดูครับใครที่ชื่นชอบในเกมสามก๊กนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนะครับขอเล่นเกมอย่างสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับพอเราเข้ามาที่หน้าดาวน์โหลดของเกม Divine General Samkok แล้วนะครับสิทธิพิเศษที่เราจะได้รับได้รับส่วนลดเติมเงิน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทุกแพ็คเติมเงินครับแล้วก็ได้รับคูปองบัตรเติมเงินฟรี หกร้อยสี่สิบแปดหยวนหรือประมาณ สามพัน บาทไทยครับรับทุกวันนะแล้วก็ได้รับ gift code ทั้งหมด ยี่สิบสี่ gift code ครับสามารถเติมได้ภายในเกมได้เลยเนาะให้เรามากดดาวน์โหลดตรงคำว่า Open ครับดาวน์โหลดเสร็จทำการติดตั้งครับติดตั้งเสร็จกดคำว่า Open เพื่อเข้าเกมได้เลยครับ